ไปคือกูตายแน่เลย
Well, that's charming.
โอ้มันยอดมากเลย ยังจะตลกเนาะ ยิงไปยิงไประหว่างนี้ก็ต้องระวังซอมบี้ ซึ่งพวกมันก็มาแล้ว
Could have said a prayer Why is it the dead can never stay dead?
ทำไมพวกที่ตายแล้วไม่ยอมตายง่ายๆวะกูก็อยากรู้เหมือนกันเลออน เอาซะ เป็นศพแล้วยังจะมาเดินอีก กูขี้เกียจส่งพวกมึงเข้านรกเว้ย มาเร็วเฮเลนา
Hey.
เสียเวลาว่ะ ไอเชี่ยไม่ทางน้ำอีก บ้าจริง โอเค ไปกันต่อ
Looks like we gotta get our feet wet.
รู้สึกว่าเราต้องเปียกกันอีกแล้วนะ ล้อกันเล่นใช่ไหมน่ะตัวอะไรน่ะ เอา อย่าบอกนะว่า นั่นไงเชี่ยมาเป็นคลื่นยักษ์เลย โอ้ย
Oh God, what do we do?
แม่งสนุกเลย
Hell if I know!
เชี่ยแม่ง สนุกเลยพวกมึง ตุ้มโอเคสวย โอเคดีนะที่ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวตัว เดี๋ยวก่อน เฮ้ยกด เกือบไป ยิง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  เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
Aim for the dynamite!
ถังไดนาไมต์ยิงโอเคสวย
Good job!